สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 407 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2557 มีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการนี้จะทอดพระเนตรการดำเนินงานของมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์และวิทยาลัยเยลมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ซึ่งก่อตั้งขึ้นจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเยลสหรัฐอเมริกาและมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2014 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยาง และจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกยาหารกลางวันณทำเนียบประธานาธิบดีด้วย วันนี้เวลา 17:38 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปหอประชุมวงศ์ชวลิตกุลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลประจำปีการศึกษา 2555 จำนวนทั้งสิ้น 700 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าการที่บัณฑิตทุกคนสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นั้นย่อมแสดงให้เห็นว่ามีความวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนมีพื้นฐานทางการศึกษาที่เข้มแข็งพร้อมที่จะไปประกอบสัมมาชีพ ในปัจจุบันเป็นยุคที่เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วดังนั้นบัณฑิตจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ทันต่อความเจริญก้าวหน้าของโลกเทคโนโลยีในปัจจุบันพร้อมทั้งต้องมีคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์ตามคำขวัญของมหาวิทยาลัยที่ว่าจริยธรรมนำปัญญาถ้าปฏิบัติได้ดังนี้แล้วบัณฑิตจะประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้เวลา 15:49 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปมูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียนเขตห้วยขวางทรงเปิดอาคารบ้านพระพรแม่และเด็กซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้พ้นโทษหญิงรวมถึงเด็กติดผู้ต้องขังเป็นอาคาร3ชั้นมีห้องนอนรวมใหญ่ห้องพักพี่เลี้ยงสามารถรับเด็กและผู้หญิงเข้าพักได้50คนโดยมูลนิธิได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทัณฑสถานหญิงกลางกรมราชทัณฑ์ให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงรวมทั้งการรับเด็กติดผู้ต้องขังเข้ามาดูแลซึ่งจะเลี้ยงดูและสนับสนุนให้เด็กเหล่านี้ได้รับการศึกษาเจริญเติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพทั้งยังเป็นการสนองต่อโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาด้วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ต้องขังและการดูแลเด็กเล็กในบ้านพระพรแม่และเด็กซึ่งมูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียนเป็นองค์กรภาคเอกชนที่ให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังและผู้พ้นโทษรวมทั้งเยาวชนจากสถานพินิจตั้งแต่ปี 2514 โดยร่วมมือกับกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงผู้พ้นโทษและเยาวชนให้กลับมามีชีวิตใหม่และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ